สวัสดีครับ วันนี้ผอ.น้อยก็ ขอนำเสนอนะครับ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านหนองหวายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสี่นะครับ นี่คือสภาพแวดล้อมบริบทของโรงเรียนบ้านหนองหวายนะครับ ซึ่งเป็นอาคาร เรียนป หนึ่ง กนะครับ ทั้งสองอาคารเรียนมีทั้งหมดแปดห้องเรียนที่โรงเรียนเราเปิดสอนตั้งแต่ อนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าคนนะครับ มีข้าราชการครูนะครับ ซึ่งประจำการทั้งหมด ห้าคนนะครับ มีผู้อำนวยการหนึ่งคนนะครับ มีครูอัตราจ้างหนึ่งคน แล้วก็คุณครูธุรการหนึ่งคน นักการภารโรงไม่มีนะครับ ซึ่งนักการภารโรงเป็นนักการชั่วคราวได้ลาออกไปแล้วนะครับ นี่คือสภาพสนามนะครับ กีฬาโรงเรียน บ้านหนองหวายนะครับ ซึ่งฝนตกลงมาก็ จะ น้ำท่วมขังนะครับ เพราะเป็นที่ลุ่มนะครับ เป็นที่รับน้ำนะครับ ก็จะทำให้ น้ำท่วมได้นะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ท่วมนะครับ ซึ่งน้ำ ทะลักมาจาก ในสวนป่านะครับ นี่บริบทนะครับ นี่นี่คือช่วงหน้าฝนนะครับ วันที่ถ่ายทำคลิปนี้ก็คือวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ซึ่งผอ.น้อยไม่ได้ลงคลิปวิดีโอ เป็นเวลาหลายเดือนนะครับ นี่คืออาคาร ห้องสมุดและอาคารห้องคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือ อาคารอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งโรงเรียนเราเป็นพื้นที่ติด วัดบ้านหนองหวายนะครับ ซึ่ง วัดบ้านโรงเรียนนะครับ เป็นที่ ขาดหายไม่ได้นะครับ ซึ่งทุกอย่างต้องมีส่วนร่วม ในการพัฒนานะครับ เพื่อให้ชุมชนได้เจริญก้าวหน้าพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะอาชีพ ดำรงชีวิตตัวเองอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งผอ.น้อยก็ขอนำเสนอคลิปเพียงสั้นๆเท่านี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปผอ.น้อยก็จะนำมาเสนอต่อเนื่องนะครับ ให้ ผู้สนใจนะครับ ผู้ติดตามไปรับชม อย่าลืมกด ไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผอ.น้อยด้วยนะครับผมขอบคุณครับ